สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ แม่ตาลสไตล์อีแม่มาแล้วจ้า แม่ตาลมีข่าวสารดีๆ มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสไตล์อีแม่เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ตาลด้วยการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญที่พลาดไม่ได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปดีๆต่อๆไปจากทางช่องค่ะวันนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ เงินสวัสดิการแห่งรัฐเข้าแล้วนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนที่รับเงินเพิ่ม สองร้อย บาทนะคะ ได้เข้าแล้ว พ่อแม่พี่น้องเช็คกันหรือยังนะคะ เงินนี้จะได้เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนจนจะได้รับนะคะ เงินวันนี้นะคะของวันที่ สิบแปด ของทุกเดือนสามารถถอนเป็นเงินสดได้นะคะ หรือสามารถสะสมไปใช้ได้ในเดือนถัดไปนะคะ เป็นเงินคืนค่าไฟฟ้านะคะ ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ แต่ถ้ามีส่วนต่างนะคะ ก็ผู้ที่ถือบัตรก็จะต้องเป็นผู้ที่ชำระในส่วนต่างไปนะคะ ก็ยังไงก็ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเช็คนะคะ ว่าเงินเข้าหรือยังนะคะ เข้าไปเช็คได้เลย เพื่อที่จะได้กดออกมาซื้อกับข้าวในเย็นนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เอามาซื้อจับจ่ายใช้สอยได้ต่อๆไปนะคะ แล้วแม่ตาลจะมาอัปเดตข่าวสารให้ทุกท่านได้ทราบเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่ทุกท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องของแม่ตาล แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ